หลายคลิปก่อนเราออกมาพูดเรื่องของพวกพุทธพาณิชย์ แล้วก็พวกอลัชชี คนใบ้หวย หลวงปู่คนดังใบ้หวยอะไรเงี้ย แล้วก็พูดถึงเรื่องของพิธีกรรมต่างๆที่มันเกิดขึ้นในศาสนาพุทธ พูดเรื่องของการปลุกเสกของขลัง รดน้ำมนต์แก้กรรม เรื่องของพุทธพาณิชย์อะไรต่างๆนานา เรื่องของเงินเงินทองทองที่มันเกิดขึ้นในวัดอ่ะ เราพูดหลายเรื่อง และก็มีหลายคนออกมาบอกเราว่า เรากำลังทำลายพุทธศาสนา เราถูกใครจ้างมาพูดเหรอ ถูกใครจ้างมาเพื่อให้พูดเหรอ ไม่มีใครจ้าง พูดเอง คือมันไม่จำเป็นต้องมีใครจ้างอ่ะ และคนที่กำลังทำลายศาสนาพุทธอยู่ก็คือคนพุทธด้วยกันเองนั่นแหละ นี่คุณทั้งหลายยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ ว่าคุณเองอะแม้แต่คนที่กำลังตั้งคำถามเราอยู่เนี่ย ก็กำลังทำลายศาสนาพุทธอยู่ โดยไม่รู้ตัว อลัชชีเกิดขึ้นมากมายอ่ะ ศาสนาพุทธมันเสื่อมเพราะอะไร ก็เพื่อคนนี่แหละ ก็เพราะคนนี่แหละ แล้วยังไงอ่ะ เวลามีใครออกมาพูดคนหนึ่งก็บอกว่าเขากำลังทำลายศาสนาพุทธอยู่ ตลกมาก ตลกหรือเปล่า โดยที่ไม่รู้เลยอ่ะว่าคนพุทธด้วยกันเองนี่แหละที่กำลังทำลายศาสนาพุทธอยู่ อลัชชีมาพร้อมพิธีกรรม อันนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนเหรอ การปลุกเสกของขลัง การสักเสกเลขยันต์ อันนี้พระพุทธเจ้าสอนเหรอ พิธีกรรมเกิดขึ้นมากมายอ่ะ มาจากไหน พระพุทธเจ้าสอนหรือเปล่า เรากำลังพูดถึงสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน เรากำลังพูดถึงสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง แต่มนุษย์แยกแยะอะไรไม่ออกเลย และบอกว่าเรากำลังทำลายศาสนาพุทธอยู่ เป็นเรื่องที่ตลกมาก มนุษย์ควรแยกแยะอะไรให้ออกนะ แล้วสิ่งที่เราพูดเนี่ยควรดูให้ออกด้วยนะว่ามันคือความจริงหรือความเท็จหรืออะไร แยกแยะอะไรไม่ออกเลย เป็นเรื่องที่โคตรตลกเลยอะ เป็นเรื่องที่ตลกมาก พระศรีอารย์กำลังทวงคืนความจริงให้แก่ศาสนาพุทธของโคตมพุทธเจ้าอยู่ จำเอาไว้